โปรเจกต์ที่ทำนี้เป็นโปรเจกต์ที่ไม่แสวงหาผลกำไรมาจากงานของจุนจิอิโต้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจของโปรเจกต์นี้ ซึ่งนับว่าแจ๋วนะครับนะ โอ้ไม่เอาน่าฉันเรียนไม่ไหวหรอกนะถ้าเกิดเสียงดังแบบเนี้ยฉันควรจะไปบ่นในคนข้างบนหน่อยแล้ว <laughs> เจ๊กูพร้อมเหวี่ยงโอ้โหแอนิเมชันโคตรเหวี่ยงอะฮัลโหลเฮ้ยมีอะไรหรอพอจะช่วยหรี่เสียงลงหน่อยได้ไหมเสียงคุณมันดังเกินไปอย่างนี้เรียกว่าดังงั้นเหรอก็ใช่นะสินี่มันรบกวนคนอื่นเขานะคนที่รบกวนคนอื่นนะมันเธอต่างหากถ้าเกิดเพื่อนข้างบ้านบอกว่าเสียงดังจะค่อยคิดละกันเออเดี๋ยวคอยดูละกันเดี๋ยวมันก็ออกมาบ่น คือเหมือนกับว่าเขาไม่เชื่อนะครับเพราะเราอยู่ชั้นล่างนะครับแต่ต้องการให้เพื่อนข้างบ้านนะครับมาช่วยเป็นแบบกระบอกเสียงให้นะครับว่าเสียงมันดังไป ขอโทษนะคะ คุณอยู่บ้านหรือเปล่ามีใครอยู่ไหมคงไม่มีใครอยู่บ้านละมั้งปกติไม่ค่อยอยู่บ้านเท่าไหร่แล้วหลังเนี้ยฮะไม่อยู่เหรอไม่ใช่ว่าเป็นแค่ห้องว่างหรอกเหรอก็แน่นอนสิไม่มีคนอยู่ใครเขาจะมาบ่นเล่าไม่ไม่ใช่ห้องว่างบางครั้งฉันก็ได้ยินเสียงคนเปิดประตูแล้วก็ปิดประตูนะแต่ก็ไม่เคยเห็นใครเลยเอ้า แล้วคือยังไงอะ บ่นต่อไม่ได้ เอาสิไปถามเลย แสดงว่ามีคนโอ๊ะ เจ๊ออกมา เจ๊ปิดหน้าปิดตานะครับ อึ้งเสมึง อึ้งเสมึง <laughs> เอาอยู่บ้านเหรอน่ากลัวชะมัดนี่เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยแล้วทำไมแต่งดำทั้งตัวเลยอ่ะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยถ้าเกิดจะไปเถียงกันไปเถียงกันที่อื่นได้ไหม ทำไมอ่ะเฮ้ออีป้านี่อีกแล้วไปขอให้ป้านี้ โอ้โหปิดประตูอย่างดังนะครับแล้วท่าเดินเราแม่งมั่นมากอะท่าเดินแบบไม่เหมือนสาวน้อยสักนิดเดียวอะขอโทษนะคะขอถามมาหน่อยได้หรือเปล่าพอดีหนูมาจากชั้นล่างอะค่ะไม่ทราบว่าเสียงดังจากอพาร์ตเมนต์ห้องโน้นนะมันรบกวนคุณป้าหรือเปล่าคือจะว่าดังรบกวนไหมก็นิดหน่อยอะแต่ไม่ได้ห้องติดกันนะนะทำไมหนูไม่ลองไปคุยกับคนข้างห้องล่ะเออเธอเพิ่งเดินออกไปอะค่ะแล้วไม่มีใครอยู่อีกเหรอเออป้าหมายความว่าไงคะเอป้าคุ้นๆว่ามีผู้หญิงมากกว่าหนึ่งคนอยู่ในห้องนะพวกเขาจะรูปร่างแตกต่างกันหน่อยแต่พวกเขาเราจะแต่งตัวในชุดดำเหมือนกันและพวกเขาไม่เคยพูดเลยเลยแม้แต่คำทักทายก็ไม่พูดดูท่าทางไม่ค่อยเป็นมิตรอะนะถ้าถามป้าหนูมีเรื่องจะถามแค่นี้ใช่ไหมพอดีป้ายังซักผ้าอยู่ไม่เสร็จโชคดีแล้วกันนะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ อืมน่าแปลกชะมัดอืมแต่พูดไปเรื่องเสียงดังก็ยังแก้ไม่ได้อยู่ดีกลับไปที่ห้องดีกว่ามั้งไปนั่งเรียนทั้งอย่างเงี้ยแหละไม่รู้นะครับว่าห้องนี้เป็นยังไงผู้หญิงอยู่มากกว่าหนึ่งคนแต่งชุดสีดำนะครับไม่พูดจาทักทายปิดตั้งแต่หัวยันเท้านะครับแม้แต่ดวงตาปากหูก็ปิดหมดนะครับคือปกติปิดตาเนี่ยยังพอว่าปิดปากยังพอมีแต่ปิดยันหูเนี่ยปกตินี่แปลกๆนะครับอย่าบอกนะว่าเปิดมาไม่มีหูถอดมาไม่มีผม <laughs> ทำไมกูคิดภาพโดเรมอนวะ เชี่ยเอ้ยกูไปคิดอะไรเนี่ย เข้าห้องดีกว่านะครับ พูดไปก็เท่านั้นนะครับแล้วดูเราห้องเรานะครับ โอ้เสียงเงียบเลยฮะเกิดอะไรขึ้นเฮ้อแต่ก็ดีเสียงเงียบซะได้จะได้ทำงานต่อให้เสร็จสักทีเหมือนเรามีรูปภาพบูชาสักอย่างนะครับนั่นคืองานเขียนจุนจิอิโต้เหรอ นั่งจนมืดนะครับ เฮ้อทำจนมืดเลยฮะไปหาอะไรดื่มดีกว่า แล้วก็ ดื่มน้ำ หยอด โอ้ นี่มันไอคนจากชั้นบนนี่นะ นี่นายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย เฮ้อโอ้ เธอน่ะเองเหรอ อย่าแอบย่องมาข้างหลังสิ ให้พูดบ้าอะไรเนี่ย ว่าแต่นี่นายเป็นไรทำไมตัวซีดหมดเลย ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยได้ไหมจะถามอะไรก็ถามสิ ผู้หญิงที่เขาอยู่ข้างห้องฉันน่ะ พวกเขาเป็นอะไรกันแน่ หมายความว่ายังไงเหรอ ไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ ฉันน่ะไม่รู้หรอกนะว่าในห้องนั้นน่ะเขาอยู่กันกี่คน แต่ว่าพวกเขาน่ะไม่เคยทำให้เกิดเสียงเลยนะ และโดยอย่างยิ่งกำแพงห้องที่มันบางมากขนาดเนี้ย มันควรได้ยินเสียงหายใจ หรือเสียงขยับหรือบางอย่างบ้างสิ มันทำฉันขนลุกไปหมด เฮ้ย อืม นี่ไงปิดยันหูจริงๆด้วย แต่งเหมือนเดิมแค่คนที่ตัวสูงมากนะครับ ไม่เหมือนกับคนที่แล้วที่ตัวเท่ากัน เนี่ยเดินเหมือนคนไม่มีศอกอะครับ เหมือนแขนเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวอะครับ พวกมันเป็นใครกันแน่ พวกมันทำอะไรกันที่ห้องข้างๆฉัน และทำอะไรกันจนไม่มีเสียงและเงียบได้ขนาดนั้น เอาเป็นว่าฉันกลับห้องดีกว่านะ ไว้ค่อยเจอกันละกัน โอ้โอ เสียงคนกรี๊ดฮะนั่นมันบ้าอะไรเนี่ย เสียงมันมาจากชั้นบนเลย เราเดินแบบกอดอกกันนะครับ น่าจะตกใจจริง อย่าบอกนะว่าผู้ชายคนเมื่อกี้หายไปแล้วอะหายไปจริงด้วยว่ะ เว้ย อะไรอะ อะไรอะ อ๋อแมว แมว นี่มันแมวใครเนี่ย แถมบนหลังก็มีลายหน้าตาน่ากลัวด้วย แมวต้องสาบอย่างนั้นเหรอ เชียร์น่ากลัวจริง มีนั่นมากมาย บรรยากาศน่ากลัว โอ้แม่งกระจัวตัวเบลเลอร์เลย ห้องของผู้ชายคนนี้สินะ อุ้ยทำมาน่ากลัวอยู่นะ ฮัลโหล นี่นายโอเคหรือเปล่า เหมือนประตูจะไม่ได้ล็อกแฮะ แปลกจัง ไม่มีใครอยู่เลย อุ้ยมันห้องมันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ ห้องเรายังเล็กนิดเดียว โอ้ตรงหน้าต่างไม่เอา รู้สึกมันต้องมีเหตุอะเดี๋ยวค่อยเดินไปดูได้ไหมเนี่ย น่าแปลกจัง มีรูอยู่ที่กำแพงด้วย คงจะเป็นลมพัดละมั้ง แล้วรูนี่มันมาจากไหนเนี่ย มันดูเหมือนกับ ไอ้เจ้าหมอนั่นมันทำงั้นเหรอ แอบส่อง จ้องมองเหรอ อ๋อ เอาไขควงแกะแขน ถอดน็อตทีละตัว <laughs> โคตรเท่ หมัดยางยืด เย้ย อะ อะไรเหรอ จ้องมองต่อเหรอ จ้องอีกอ อีเจได้มารู้ตัวแล้วนะ เฮ้ย เย้ย หนีเหรอ โอ้โอ้โอ้ไม่นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอ่ะแขนใช่ไหม <laughs> แขนขานั่น ทำไมมันถึงยืดหดได้ล่ะงั้นก็หมายความว่าผู้หญิงหลายคนที่รูปร่างแตกต่างกันไปจริงๆแล้วเป็นคนเดียวกัน เฮ้ยเฮ้ย แกเดินมาหาเหรอหลบซ่อนเหรอ เธอกำลังไปไหนไม่ได้ไปไหนมาหาเราชัวร์ๆเลย เชียกูไม่น่าเดินมาตรงนี้โอ้โห โอ้โห โอ้โหมึงยืด โอ้ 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 โอ้โหน่าประทับใจสุดๆยืดได้ขนาดนั้น เซ็กซี่สุดๆไปเลย โอ้ถ้าเดินเซ็กซี่เลยขนาดนั้น ออกประตู ฉันหนีออกมาทันเวลาพอดี เหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นผู้หญิงคนนั้นก็ยังอยู่ห้องข้างๆแต่ว่าฉันนั้นรีบย้ายออกอย่างด่วนจีเลย ก็คือปลายเปิดนะครับไม่รู้ว่าคืออะไรไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่รู้ว่าทำทำไมรู้แค่ว่าเราจะไม่ยุ่งกับเขาและเขาก็จะอยู่ของเขาตลอดไปแนวนี้ผมก็ชอบนะครับจบแบบให้ขบคิดต่อว่ามันคืออะไร ผมชอบนะครับคอนเซปต์แบบเจ๊นะครับชุดดำนะครับยืดแขนยืดขาได้มันดูเหมือนแบบผลปีศาจ <laughs> แจ๋วดีครับแจ๋วดีแจ๋วดีและเกมมันจะจบ อ๋อเกมมันค้างหน้านี้เลยเหรอแต่เท่าที่สังเกตเห็นก็คือแมวเนี่ยลายเส้นมันจะแบบแปลกๆนะครับผมเท่าที่ผมดูนี่คือเหมือนจะเป็นงานของคุณจุนจิเขาใช่ไหมครับคือมันมีแมวลายกะโหลกอยู่จริงๆหรอเป็นแมวของจานจุนจิอิโต้หรอนั่นก็ถือว่าเจ๋งนะครับเกิดใครคิดว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงกันแน่หรือจริงๆแล้วมัน based on เรื่องราวแบบไหนเรื่องอะไรบอกชื่อมาได้นะครับเผื่อไปตามเก็บกันและนี่คือ NextDoor นะครับหรือว่าคุณผู้หญิงห้องข้างๆนะครับดูจบแล้วชอบกันกดไลค์นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีจ้า